สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ เราพาทุกคนมาทานร้านอาหารซีฟู้ดที่ทุกคนต้องรู้จักนะครับ ก็คือแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับ ที่ตอนนี้ขยายสาขาไปอยู่ที่กรุงเทพในห้างสรรพสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านนี้ครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ ปัจจุบันก็ประมาณ สี่สิบสาม ปีนะครับ เราจะบอกว่าแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับ ที่มาเนี่ยคือการตั้งอยู่ตรงที่ เอ่อปลายปากแหลมแม่น้ำนะครับ แล้วก็คนที่มาเปิดงานเนี่ยชื่อคุณเจริญเนาะ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าแหลมแล้วก็เจริญนะ ส่วนซีฟู้ดเนี่ยมันก็คืออาหารทะเลนี่เอง นี่ประมาณนี้ นี่บรรยากาศโดยรอบ คุณไทเกอร์กินอะไรครับ เราทานเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่แหลมเจริญซีฟู้ดนะ เป็นสาขา original เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต่อไป จะบอกว่าตรงนี้มีร้านอเมซอนด้วยนะ นี่อยู่ด้านหน้า สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ เราพาทุกคนมาทานกาแฟกันที่ระยองครับ วันนี้พามาไกลกันมากครับ
อยู่ที่ร้าน Marrone
ครับ อยู่ใกล้ตรงร้านอาหารแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศร้านให้ทุกคนดูนะ ร้านตกแต่งสไตล์เป็นแบบเหมือนสวนหินนะ ค่อนข้างน่ารักเลยอ่ะ มีต้นกระบองเพชรเลยนะ ตอนนี้เครื่องดื่มก็อยู่ในมือเราแล้วนะ ชาเย็นนะครับ ก็รสชาติก็หวานมันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้หวานตามที่ เป็นเหมือนปกตินะหวานมันใช้ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันร้านถัดไปนะครับ เราพาทุกคนมาที่ Rayong Aquarium เลยแล้วกันเนาะง่ายๆทับศัพท์นี่แล้วเราเจอแก๊งอ้าวมาใครเนี่ย มากับใครอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้างนะ หลังจากเคยไปดูกันที่ภูเก็ตมาแล้วรอบนึงนะ ค่าเข้าผู้ใหญ่สามสิบบาทนะครับหกสิบปีขึ้นไปฟรีนะครับแล้วก็ เด็กส่วนสูงต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบก็ฟรีนะครับนี่บรรยากาศ บรรยากาศภายในครับเป็นคล้ายๆตู้อควาเรียมให้เราเดินชมนะ ตัวใหญ่มากปลาเก๋าเก๋า
ปลาดำน้ำ ปลาดำอะไรลูก
ตัวใหญ่มากเกอร์ใหญ่เปล่า
ปลาดำน้ำ
ใหญ่ไหมมีกี่ตัวนับดิ
เออปลาดำน้ำ
<laughs> นี่ด้านหลัง Artarai นี่ปลาตัวเบลเลอร์เลยนี่
อามาใส่
ตัวใหญ่มากนี่ดูปลา ปลาดูดิ เอาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าอุโมงค์แล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะไปแล้ว นี่ด้านหลังเราเป็นอควาเรียมนี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่ฉลามเต็มเลยอ่ะเยอะมากๆเข้ากับเพลงเลยนะเนี่ยเนี่ยใครมาเที่ยวระยองนะแนะนำเลยอ่ะอยากให้มาเที่ยวมาช่วยอุดหนุนเขาเลยนะครับ ก็คือสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองนะหรือ Rayong Aquarium นะครับสามสิบบาทเองอ่ะถูกมากครับมาช่วยกันเนาะ เพื่อปรับปรุงให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่แบบมีชื่อเสียงเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย เกอร์มาเร็ว เกอร์เกอร์เกอร์ไปไหนขึ้นด้วยเหรอ
เรือเต็มเลยอ่ะ
อ่ะขึ้นเรือเลยครับ ขึ้นเรือเลยครับ จะไปไหนครับ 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 ไปไหน อ๋อบ๊ายบาย นี่ครับร้านจินดาเราเที่ยวด้วยกันนะอยู่ตลาดบ้านเพนะครับเนี่ย
เอาผมแกงไหนลูก
ฮะ
เจียง
กุนเชียงไปซีครับ อร่อย
เนี่ย
อ่ะเอาเอาอันหนึ่งก็ได้
เอาไหม
เออได้
ลองไปกินดูกุนเชียง กุนเชียงไปซี
ทำไมสีมันต่างกันเหรอหรืออะไร
อ๋อมันเป็นแล้วแต่ช่วงเป็นเป็นเป็นเนื้อปลาแม่เป็นที่เนื้อปลาครับ
อ๋อ
นะเมื่อกี้เราไปซื้อของฝากที่ตลาดบ้านเพนะครับแล้วเขาแนะนำว่าต้องมาทานอาหารร้านนี้เลยร้านคุณเจี๊ยบอาหารตามสั่งนะบอกเป็นร้านดังนะครับอร่อยทุกอย่างมีเมนูแปลกๆหลายเมนูนะเดี๋ยวลองดูว่าสั่งอะไรกันบ้าง ร้านก็จะเป็นอาคารพาณิชย์นะสองสามห้อง ตอนนี้แม่ครัวกำลังทำอาหารให้เรากินอยู่เดี๋ยวให้ถ่ายบรรยากาศ ร้านนี้ใช้สิทธิ์รัฐบาลได้นะครับเดี๋ยวลองไปดู นี่อะไรครับ
กะเพราสามไข่
กะเพราสามไข่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะกินอาหารกันนะครับมีอะไรบ้างอ่ะอร่อยไหมก้า อร่อยไหม
อร่อย
อ๋อ
ตื่นปุ๊บกินปั๊บ
อันนี้คือปลาหมึก อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้หลวงปู่ทิมนะครับ อิสิโกเนาะที่วัดละหารไร่นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน อันนี้คือคาถาบูชานะ ไหนๆมาแล้วเนาะเราต้องขึ้นไปไหว้หลวงปู่ทิม อิสิโกหน่อยครับแห่งวัดละหารไร่นะครับเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากมีคนแนะนำมานะ เราเลยถือโอกาสมาระยองครั้งนี้เลยมาไหว้นะครับเดี๋ยวสิ่งที่เราขอเนี่ย ก็ ยังไม่รู้เลย อ่ะ ใครมีโอกาสมาไหว้หลวงปู่ทิมนะครับนี่ตามนี้เลยคาถาในการบูชานะและนี่เราเก็บบรรยากาศ บ้านค่ายระยองเนี่ย นะครับโอเคใครมาเที่ยวระยองนะแนะนำเลยนะครับเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คที่ต้องมาครับ และตอนนี้เราอยู่ที่มองช้างคาเฟ่นะครับนี่เรากำลังจะมาเที่ยว ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะโอเคเดี๋ยวเก็บบรรยากาศดูรอบๆ บรรยากาศที่มองช้างก็จะเป็นเหมือน mini zoo นะก็จะมีสัตว์นานาชนิดนะครับให้เราได้ดูเนาะ เก็บบรรยากาศไปรอบๆนะครับก่อนที่เราจะไปนั่งกันที่คาเฟ่นะ ใครมีเวลาก็สามารถขี่ช้างได้นะครับแล้วก็ซื้อกล้วยให้ช้างทานได้นะครับอันนี้มีจุด ป้อนนมแพะ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ตกใจเนี่ยครับมันมีลิงอ่ะเขาน่าจะปล่อยไว้นะมันกระโดดปีนป่ายนะ ปุ่มนึกว่าอะไรเกิดขึ้นตกใจนิดนึง ท่ามกลางเสียงกรี๊ดคนครับ อันนี้คือกรงนก นั่งช้างนะครับนี่บรรยากาศ เรามาถึงมองช้างแล้วเกื้อมาดูอะไรครับ มาดูอะไร บอกเลยสิช้าง
ช้าง
ช้างร้องยังไง
ข้างในมีอะไรอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปนั่งดูแล้วไง เดี๋ยวจะเข้าไปนั่งดูแล้ว
ที่แสดง
เดี๋ยวเจอกันข้างใน ตอนนี้เรากำลังสั่งเครื่องดื่มอยู่นะหนึ่งคนหนึ่งเมนูนะครับกำลังรอเพื่อรับเครื่องดื่มไปที่จุดชมวิวนะครับ นี่เครื่องดื่มมามาแล้วนะครับนี่ห้าแก้ว นี่ครับมุมมหาชนใครมาต้องมาถ่ายมุมนี้เลยนะครับนี่ โอเคครับเราปิดทริป Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยในเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ขีดสองนะครับที่มองช้างคาเฟ่นะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาพัทยาครับอย่าลืมแวะ เพื่อมาเยี่ยมน้องๆช้างและให้อาหารนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้กับ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่ต่อไปครับบ๊ายบาย